ปีใหม่ใช่ไหม
ค่ะ
Gott nytt år นะ
ก็นิดโอ
Happy New Year Happy New Year Gott nytt år สวัสดีปีใหม่ ภาษาจีนก็ว่าอะไรนะโยมอิด
新年快乐
ฮะ
新快乐
ไม่ใช่ซินเจียยู่อี่เนาะ
นั่นมันตรุษจีน 新年快乐
新年快乐
新年快乐 นะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขเนาะขอให้ทุกคนมีความสุขโดยทั่วหน้ากัน แล้วก็ ยิ้มให้กันอภัยให้กัน นะ ปล่อยวาง ทิฏฐิความยึดมั่นถือมั่นของตัวเราเอง ทำไมถึงต้องปล่อย เพราะว่าสิ่งเหล่านี้คือตุ้มถ่วง ตุ้มถ่วงใจ ตุ้มถ่วงจิตของเราเอง ถ่วงให้เป็นอะไรของถ่วง ก็รู้อยู่แล้วนะของถ่วงมันมีน้ำหนัก ขึ้นชื่อว่าถ่วงแล้วมันมีน้ำหนัก ที่ใดก็ตามมีน้ำหนักถ่วงทุกที่ นะ เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่มันถ่วงในจิตในใจเราปล่อยถ้าไม่ปล่อยใจเราไม่เบาใจไม่เบาแล้วเป็นไงใจมันเหนื่อยเหนื่อยแล้วเป็นยังไง มันเครียด เครียดแล้วเป็นไงมันทุกข์ ถามว่าใครทุกข์ ไม่มีใครก็ทุกข์ด้วยตัวเองอะทุกข์เอง แต่สิ่งที่เราเครียดสิ่งที่เราคิดอยู่เนี่ยบางที เขาไม่ได้เป็นอะไรด้วยเลยเขาไม่มีความรู้สึกที่จะ สะเทือนไปกับเราด้วยเลย เราเท่านั้นเป็นผู้ที่ เครียดอยู่ด้วยตัวเอง หนึ่งปีผ่านมาบางทีเก็บกันไว้ทั้งปีทั้งปีนึกขึ้นมาเมื่อไหร่ก็เครียดเมื่อนั้น นึกขึ้นมาเมื่อไหร่ก็โกรธเมื่อนั้นปล่อยมันซะไอ้อันนั้นน่ะ นึกขึ้นมาเมื่อไหร่ก็เศร้าเมื่อนั้น นึกขึ้นมาเมื่อไหร่ก็ หงุดหงิดเมื่อนั้นนั่นแหละคือตุ้มถ่วง ญาติโยมทั้งหลายพระพุทธเจ้าสอนว่าอะไร พระพุทธเจ้าสอนว่า จงรู้จักปล่อยวาง ปล่อยวางอะไรก็ต้องปล่อยวางตุ้มถ่วง ปล่อยวางแล้วได้อะไร ปล่อยวางแล้วก็ได้ความหลุดพ้น หลุดพ้นจากอะไรก็หลุดพ้นจากตุ้มถ่วง ความเบาสบายมันเกิดขึ้น ญาติโยมทั้งหลายเป็นชาวพุทธ ทำบุญตักบาตรมานี่หลายสิบปีแล้วนะ และจะคิดคร่าวๆเงินทองที่ทรัพย์สมบัติเงินทองข้าวปลาอาหารต่างๆ ที่มาทำบุญนี้อาตมาว่าบางคนเป็นแสน บางคนอาจจะเฉียดล้านก็มี สิ่งที่ทำบุญมาไม่น้อย นอกเหนือจากบุญ การบริจาคนั้นยังมีอีก มีอีกสูงกว่านั้นมีอีกพุทธศาสนาไม่ได้มีเพียงพื้นฐานแค่นี้ นะ การทำบุญในพุทธศาสนานั้นทำเพื่อความหลุดพ้นทำเพื่อความ ปล่อยวางจริงๆตุ้มถ่วงต่างๆที่มีอยู่ในจิตในใจต้องปล่อยให้ได้ ปล่อยได้ตัวท่านสบายเอง คนอื่นเขาจะเป็นอะไรมันเรื่องของเขา ทุกคนมีกรรมเป็นของของตัว ใครทำอะไรไว้ก็ได้เฉพาะตัวของเขาเรื่องอะไรเราจะเอาตัวของเราเอาจิตของเราไปถ่วงไว้กับเขา มันได้ประโยชน์อะไรเราหนักเองเขาหนักก็เรื่องของเขาแต่เราอย่าไปหนักตาม ชีวิตใครชีวิตมัน เราเกิดมาก็มาแต่เพียงผู้เดียวไปก็จะไปแต่เพียงผู้เดียว มีใครที่จะหอบหิ้วกันไป มีลูกคนหนึ่งสามีคนหนึ่งรักมากฉันจะตายแล้วนะเธอหลังจากฉันตายเธอต้องตายตามฉันไปนะไม่มี มีแต่ยุคอินเดียโบราณ ภรรยาหรือว่าหญิงชาวฮินดู สามีตายเมื่อไหร่ผู้หญิงจะต้อง กระโดดเข้ากองฟอนทันที อยู่ต่อไม่ได้สังคมรังเกียจ หญิงชาวอีก้อเอ้าบ้านเมืองเรายุคที่เราเห็นนี่แหละ หญิงชาวอีก้อสามีตาย ต้องหอบลูกหอบหลานเก็บเสื้อผ้าอพยพย้ายถิ่นที่อยู่ อยู่ถิ่นเดิมไม่ได้ ผีไม่รับ
ผีมาหลอกนะหลวงพ่อ
ผีไม่รับหมอผีหมู่บ้านจะบอกเลยมึงต้องไป ไปไหนกูไม่รู้แต่ต้องไปคือถ้าผัวตายเมื่อไหร่ผู้หญิงเดือดร้อนทันที เอาไหม รักกันแค่ไหนก็ต้องไปคนเดียว ห่วงกันแค่ไหนก็ไปอย่างไปทิ้งไว้ทั้งหมดเลย และเรื่องอะไรจะเอาจิตของเราไปถ่วง เรื่องอะไรจะเอาจิตของเราไปห้อยไปเกี่ยวไปเกาะกับคนนั้นกับคนนี้กับสิ่งนั้นกับสิ่งนี้ เราเกี่ยวเมื่อใดเราถ่วงเมื่อนั้นถ่วงเขาไม่ได้มาถ่วงกับเราเราถ่วงเอง เสร็จท้ายที่สุดก็เคยได้ยินเรื่องจระเข้ไหม เคยได้ยินเรื่องจระเข้ไหมเวลาไปทอดกฐินอะไรก็จะมีธงจระเข้ธงอะไรก็แล้วแต่มีรูปจระเข้อยู่อันหนึ่ง ห่วงสมบัติ จิตที่มันไปห่วง สมบัติไปถ่วงไว้ ท้ายที่สุดเกิดไปตายไปก็ไม่ได้ไปไหน นะเพราะมันมีตุ้มถ่วง